ลองเสียโอกาสสิ ลองเสียโอกาสที่จะโลภนี่มันไม่มีโทษหรอก แต่ตอนนี้เรามีโอกาสเราโลภนะเราโกรธเราหลงเนี่ย สละจาคะ ดูใจตนเอง ทุกท่านทำได้ ทุกท่านมีบุญบารมีส่งมา ทุกท่านเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพ่อผู้ยิ่งใหญ่เรามีแม่คือพระธรรม เรามีพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลาย เป็นสักขีพยานว่า ปฏิบัติได้ ทำตามคำสอนของพ่อและได้ผลจริง นั่นคือสักขีพยานที่ยืนยัน เอตทัคคะเป็นเลิศในด้านต่างๆมากมาย หากว่าเราเป็นน้องผู้เดินตามพี่คือพระสงฆ์ เมื่อพี่ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ น้องกับพี่ ครอบครัวเดียวกัน ความสามารถพี่ทำได้น้องก็ไม่ห่างไกลหรอก ให้กำลังใจตัวเอง